วิดีโอนี้เป็นการแสดงให้เห็นว่าคุณต้องเลือกโหมดที่เหมาะสมเมื่อวัดเพราะว่ามีช่องว่างระหว่างหัววัดเทปและตะขอ เลือกเฉพาะโหมดเส้นรอบวงของร่างกายเพื่อวัดเส้นรอบวงเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ถูกต้อง หากคุณเลือกโหมดเส้นตรงเพื่อวัดเส้นรอบวงช่องว่างจะไม่รวมอยู่ในผลลัพธ์ ใช้ปุ่มโหมดเพื่อสลับระหว่างนิ้วและเซนติเมตรและกดปุ่มโหมดค้างไว้เพื่อสลับระหว่างโหมดวัดเส้นรอบวงของร่างกายและโหมดวัดเส้นตรงวิดีโอนี้เป็นการสาธิตว่าทำไมคุณต้องเลือกโหมดที่ถูกต้องเมื่อทำการวัด ในการสาธิตนี้เราจะเริ่มต้นด้วยการวัดถ้วยในโหมดวัดเส้นรอบวงของร่างกาย ตอนนี้เรามาเปลี่ยนโหมดการวัดเป็นโหมดเส้นตรงและคุณจะเห็นความแตกต่างในการวัด นี่เป็นเพราะช่องว่างระหว่างหัววัดเทปและตะขอ